สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าไปจังไดเมืองซอยยายอ่อนบ่ มวนน้ำยายอ่อนบ่พี่น้อง
กินข้าวปลา
<laughs> อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยพี่น้อง พูดของยายอ่อนอยู่ฟังคุณ ยายอ่อนอยู่คนละฟัง ขามมากินข้าวน้ำเพลิน <laughs> ที่มาคุณสามีแห่งบ่สบายอยู่บ้านจะได้เฝ้าเขาบ้านแล้วพี่น้อง จะได้เฝ้าเขาบ้านแล้ว อืม บ่ายโมงก็เข้าบ้านดอก ไปเบิ่งอากาศไร เมียมากกินหยังกระแซบเนาะพี่น้องเนาะ เมียมากกินหยังกระแซบ
ยังก็
อืม
ตั้งทุ่งนาแล้ว
มาจ้า
มันจะหมักหมูหมูก็น่าครับมันปาดไปเลย
อืม ตั้งฟังตั้งนี่ก็เป็นฟังหวย
อืม อืมหักหมูปะ
เอาลืมบ่
อืมลืมนะ
<laughs>
อืม
ไอ้เจ้าหน้าเจ้าสวนจะไปเฮ็ดหยัง ยางกระตัดบ่ได้ ฝนตกใส่เปียกเอเล่
ก็จะอย่างไม่ยกกระโดด
ต้นยางมันอ่อนได้หลายอยู่นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะแซ่บหลาย เมียมากกินหยังกระแซบเนาะพี่น้องเนาะ เมียมากกินหยังกระแซบ
ยังก็
อืม
ตั้งทุ่งนาแล้ว
มาจ้า กินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า ยายอ่อน ยายอ่อนมายกย่อพี่น้องมึง
ทอดปากที่เจ้าน่ะเนาะ
ชีวิตต้องสันโดษแบบนี้ล่ะเศร้า ชีวิตต้องสันโดษแบบนี้ล่ะเศร้าเพื่อนพี่พี่น้องๆเบื้องน้ำผุดพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องใจยายอ่อนมายกยอดก็จะได้เฝ้าเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะมวน เข่ากับบ่ฮอ <laughs> มากินข้าวน้ำบนเซ้ย มาจ้ามา นี่ละก็ประมาณนี้ล่ะ อาการคุณสาก่อน ยายอ่อนกระเทียม มันมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขันมาขันใดนะกับมันเนาะพี่น้องเนาะ ขันมาขันมันใดกับมันพุ่น ไอ้ของพี่หรือดีมากเพิ่น มาลองตองแนงขันมาขันมันใดกับมันพุ่น ไอ้ของพี่หรือดีมากเพิ่น มาลองตองแนงขันมาขันมันใดกับมันพุ่น ไอ้ของพี่หรือดีมากเพิ่น มาลองตองแนงสามีแหงบ่สบายอยู่บ้านจะได้เฝ้าเขาบ้านแล้วพี่น้อง จะได้เฝ้าเขาบ้านแล้ว อืม บ่ายโมงก็เข้าบ้านดอก ไปเบิ่งกินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า ยายอ่อน ยายอ่อนมายกย่อพี่น้องมึง
ทอดปากที่เจ้าน่ะเนาะ
หวยพี่น้อง อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยเนาะพี่น้องจ้า แซ่บหลาย เมียมากกินหยังกระแซบเนาะพี่น้องเนาะ เมียมากกินหยังกระแซบ
ยังก็
อืม
ตั้งทุ่งนาแล้ว
มาจ้า ขันมาขันมันได้กับมันพุ่น ไอ้ของพี่หรือดีมากเพิ่น มาลองตองแนงอาการคุณสาก่อน ยายอ่อนกระเทียม มันมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขันมาขันใดนะกับมันเนาะพี่น้องเนาะ
หมักหมูหมูหน้าค่ะมีปาก
อืม ตั้งฟังตั้งนี่ก็เป็นฟังหวย
อืม นับถึงหมูปะ
เอาลืมบ่
อืมลืมนะ
มวนเขากับบ่ฮอ มากินข้าวน้ำบนเซ้ย มาจ้ามา นี่แหละกับประมาณนี้ล่ะ เนี่ยพี่ฤดีมากกำลังสาวใส่บับบับอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้าพุ่น
กินข้าวค่ะกินข้าวป้า
กินข้าวปลากินข้าวปลาว่าสั่นพี่น้องมาเด้อ มากินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า ยายอ่อน ยายอ่อนมายกย่อพี่น้องมึง
ทอดปลาคือเก่าน่ะเนาะ
อืม ทอดปลา แก้ว
แก้วปลาแดก
มาจ้าแซ่บคือเก่าเนาะค่ะอยู่ไสก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ฟัง ชีวิตบ่มีหยังดอกพี่น้องประมาณนี้ล่ะนะจ้า มากินข้าว สิประมาณหาโมงไปนี่ เลยเบิ่งนาฬิกาอืมทอดปลา แก้ว
แก้วปลาแดก
มาจ้าแซ่บคือเก่าเนาะค่ะอยู่ไสก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ฟัง ชีวิตบ่มีหยังดอกพี่น้องประมาณนี้ล่ะนะจ้า มากินข้าว สิประมาณหาโมงไปนี่ เลยเบิ่งนาฬิกากินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า ยายอ่อน ยายอ่อนมายกย่อพี่น้องมึง
ทอดปลาคือเก่าน่ะเนาะ
สิประมาณหาโมงเช้านี่ล่ะพี่น้อง ยายอ่อนหิวข้าวแห้ง มาเด้อจ้าฝนตกเมื่อคืนเนาะค่ะ พุ่นมวนมวนเนาะ กำลังยกมวนมวนมันมันพุ่น ทางพุ่นมองตาน้ำต้องพุ่นมันบังพี่น้อง มันบังมองทีแจ้วันนั่งกินข้าวเนาะค่ะ ก็เลยทายซ้ำให้เพิ่นพุ่น น้ำพ่อยกดีๆเลยล่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า พ่อกำลังยกเปียกพี่น้อง ด้านหลังแก้วันเป็นป่าสวนยางนี่พี่น้องจ้า เห็นไหม ป่าสวนยาง อาการคุณสาก่อน ยายอ่อนกระเทียม มันมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขันมาขันใดนะกับมันเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิต ชีวิตลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะค่ะ จำเบบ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 จำแก้วประแดกพี่น้องเอ้ย สุดยอดผู้หนึ่งกำลังสาวไวๆอยู่พุ่น เนี่ยพี่ฤดีมากกำลังสาวใส่บับบับอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้าพุ่น
กินข้าวค่ะกินข้าวป้า
กินข้าวปลากินข้าวปลาว่าสั่นพี่น้องมาเด้อ มามวน ข้าวกับบ่ฮอ มากินข้าวน้ำบนเซ้ย มาจ้ามา นี่แหละกับประมาณนี้ล่ะ กินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า ยายอ่อน ยายอ่อนมายกย่อพี่น้องมึง
ทอดปลาคือเก่าน่ะเนาะ
อาการคุณสาก่อน ยายอ่อนกระเทียม มันมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขันมาขันใดนะกับมันเนาะพี่น้องเนาะ สิประมาณหาโมงเช้านี่แหละพี่น้อง เดี๋ยววันหิวข้าวแห้ง มาเด้อจ้าฝนตกเมื่อคืนเนาะค่ะ อาการคุณสาก่อน เดี๋ยววันกระเทียม มันมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขันมาขันใดนะกับมันเนาะพี่น้องเนาะ มวนเข่ากับบ่ฮอ <laughs> มากินข้าวน้ำเปิ้นเซ้ย มาจ้ามา นี่แหละกับประมาณนี้ล่ะ คุณสากับบ่สบายเนาะค่ะพี่น้อง กินยารักษาตกของเนาะค่ะก็เลยมา ยกย่อลองเมืองฝนตกทั้งวันทั้งคืนจังสินะพี่น้องจ้าก็ได้อยู่เด้เดี๋ยวสามีแหงบ่สบายอยู่บ้านจะได้เฝ้าเขาบ้านแล้วพี่น้อง จะได้เฝ้าเขาบ้านแล้ว อืม บ่ายโมงก็เข้าบ้านดอก ไปเบิ่ง น้ำพ่อยกดีๆเลยล่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า พ่อกำลังยกอืม ปลาปลา แก้ว
แก้วปลาแดก
มาจ้าแซ่บคือเก่าเนาะค่ะอยู่ไสก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ฟังหวยพี่น้อง อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยเนาะพี่น้องจ้า กินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า ยายอ่อน ยายอ่อนมายกยอพี่น้องมึง
ทอดปลาคือเก่าแหละเนาะ
หวยพี่น้อง อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยเนาะพี่น้องจ้า น้ำพ่อยกดีๆเลยล่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า พ่อกำลังยก
จะหมักหมูหมูหน้าคำในปากเลย
อืม ตั้งฟังตั้งนี่ก็เป็นฟังหวย
นู่น อืมหัดหมูปะ
เอาลืมบ่
อืมลืมนะ
<laughs> สามีแหงบ่สบายอยู่บ้านจะได้เฝ้าเขาบ้านแล้วพี่น้อง จะได้เฝ้าเขาบ้านแล้ว อืม บ่ายโมงก็เข้าบ้านดอก ไปเบิ่งมวนมวนเนาะ กำลังยกมวนมวนมันมันพุ่น ทั้งพุ่นมองตาน้ำทั้งพุ่นมันบังพี่น้อง มันบังมองทีแจ้วันนั่งกินเขาเนาะค่ะ ก็เลยทายทำให้เพิ่นพุ่น น้ำพ่อยกดีๆเลยล่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า พ่อกำลังยกแซ่บหลาย เมียมากกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เมียมากกินหยังก็แซ่บ
ยังก็
อืม
ต้องทุ่งนาแล้ว
น้องจ้า หวยพี่น้อง อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยเนาะพี่น้องจ้า หวยพี่น้อง อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยเนาะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าไปจังไดเมืองซอยยายอ่อนบ่ มวนน้ำยายอ่อนบ่พี่น้อง <laughs> อยู่ไก่ฟังนางไก่หวยพี่น้องคุณสากับบ่สบายเนาะค่ะพี่น้อง
กินข้าวปลา
กินยารักษาตกของเนาะค่ะก็เลยมา ยกย่อลองเมืองฝนตกทั้งวันทั้งคืนจังสินะพี่น้องจ้าก็ได้อยู่เด้ ขันมาขันมันได้กับมันพุ่น ไอ้ของพี่หรือดีมากเพิ่น มาลองตองแนงอยู่เพื่อนพี่พี่น้องๆเบิ่งน้ำพุ่นพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องใจยายอ่อนมายกยอดก็จะได้เป้าเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะ
จะหมักหมูหมูหน้าคำในปากเลย
อืม ตั้งฟังตั้งนี่ก็เป็นฟังหวย
นู่น อืมหัดหมูปะ
เอาลืมบ่
อืมลืมนะ
<laughs> อาการคุณสาก่อน อ๋อยายอ่อนกระเทียม มันมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ขันมาขันใดนะกับมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนได้หลายอยู่นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
หมูหมูหน้าคำปัด
อืม ตั้งฟังตั้งนี่ก็เป็นฟังหวย
อืม ฮักหมูปะ
เอาเริ่มบ่
อืมเริ่มนะ
<laughs> เพื่อนพี่พี่น้องๆเบื้องน้ำผุดพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องใจยายอ่อนมายกยอดก็จะได้เฝ้าเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะเพื่อนพี่พี่น้องๆเบื้องน้ำผุดพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องใจยายอ่อนมายกยอดก็จะได้เฝ้าเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะอ่อนได้หลายอยู่นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสามีแห่งบ่สบายอยู่บ้านจะได้เฝ้าเข้าบ้านแล้วพี่น้อง จะได้เฝ้าเข้าบ้านแล้ว อืม บ่ายโมงก็เข้าบ้านดอก ไปเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าไปจังได